คุณผู้ชมไปดูเรื่องที่สุพรรณบุรีหน่อย เห็นบอกว่ากลุ่มคนสามชุกเขามีการโพสต์ Facebook เอาไว้แล้วบอกมีคนไปแชร์เรื่องในนั้นเขาบอกจู่ๆพระเนี่ยไม่ค่อยชอบฉันข้าวแต่อยากจะฉันบวบเหลือเกินแล้วบอกเนี่ยไปโพสต์แบบนี้เลยเป็นพระแต่ทำกิริยาแบบนี้สมควรที่อยู่ในผ้าเหลืองเหรอทักมาขอ
ว่า ด
ดู
ู
ขอจับเรื่องแบบนี้ปล่อยได้ไงมีแต่ทำลายพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ทีนี้ล่ะฮะคุณผู้ชมเราก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นมาขอดูขอจับพระจะขอดูขอจับอะไรจะจับไม้จับมือถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะว่าเป็นเพศเดียวกันแต่ถ้าเป็นสีกาอันนี้เป็นเรื่องเลยส่งผู้สื่อข่าวของเราฮะคุณเตอร์ลงพื้นที่ไปที่สุพรรณบุรีสามชุกไปเจอกับน้องอาร์มน้องอาร์มต้องบอกแบบนี้ก่อนน้องอาร์มเนี่ยเป็นหนุ่มพิการฮะคุณผู้ชมขาทั้งสองข้างมีปัญหาแล้วก็บอกว่าใช่พี่พี่เตอร์ผมเนี่ยเป็นต้นเรื่องเลย
อืม อืม
มีพระแชทมา
อืม
แล้วตอนนั้นเองเนี่ยน้องอาร์มบอกเฮ้ยจู่ๆตกใจเลยเพราะพระรูปเนี้ยก็เคยมาอยู่วัดจำวัดแถวๆบ้าน
อืม
แล้วก็ทักจู่ๆวันดีคืนดีทักแชทมาหาผม
ว่า
ลองเปิดแชทดูหน่อยเขาบอกแชทมาเนี่ยโอ้ยเมื่อกี้เราอ่านดูตอนพักเบรกท้องเนี่ยวูบเข้าไปเลยคุณผู้ชมฮะซ้ายมือเนี่ยคือพระแล้วก็มีการบอกเหมือนกันนะนี่ขวามือเนี่ยคือน้องอาร์มแล้วบอกว่าบางช่วงบางตอนซ้ายมือแล้วพี่ให้ตังหนูแล้วพี่จะได้อะไร
แล้วพี่จะได้ โอ้
น้องอาร์มก็พยายามบอกอ่ะยื่นหมูยื่นแมวแล้วกันพี่ถ้าผมให้ดู
แล้วพี่ไม่ให้ตังค์ ผมก็เสียเปรียบ
แล้วผมก็เสียเปรียบอะดิ
ล่อ ล่อ ล่อซื้อ ล่อซื้อ
เออแล้วซ้ายมือพระก็บอกถ้าหนูสามสี่พี่มีแต่ต้องเช้านะต้องรอตอนเช้านะเดี๋ยวพี่ให้สาวร้านค้าโอนให้
อา
ถ้าเป็นเงิน หนึ่งพัน พี่ต้องไปธนาคาร
อ๋อ
หลังจากนั้นน้องก็บอกครับอีกหน้าหนึ่งซ้ายมือผมย้ำว่าเป็นพระ Facebook ที่เราต้องเบลอร์เอาไว้เพราะแม่ห่มเหลืองมาเลยนะฮะถ้าพี่ขอดูด
ดูดวงหรือเปล่า ดูดวง
เออดูดวงหรือเปล่าไม่รู้
เออ เราอะแหละเบลอผิด
เบอร์ผิดไงเบอร์ไม่หมดอาจจะดูดวงแล้วก็บอกว่าโลกสวยจังแม่คุณ
ดูดวง
<laughs> บอกเนี่ยถ้าขออ่ะดูจุดๆๆคุณผู้ชมลองไปคิดเอาเองแล้วกันว่าดูอะไรหนูจะให้พี่ดูดน้ำหรือเปล่า
อืม อืม
อาจจะอยากฉันน้ำปานะไงตอนนั้น
ค่ะ
แล้วก็บอกไม่ต้องกลัวเรื่องตังนะไม่ต้องกลัวพี่จะแม่แม่ป่าเหลือเกินพี่เนี่ยนะเลี้ยงส่งเสียหนูยังได้ไม่ได้คุยนะถ้าหนูไม่รังเกียจพี่ถ้าหนูรังเกียจพี่พี่ก็ไม่ว่าแต่พี่ช่วยได้จริงๆนะแล้วตอนนั้นเนี่ยมีการถามอีกนะฮะ
อืม อืม
หนูน่ะได้เบี้ยคนพิการหรือเปล่า
อืม
แปดร้อยหรอ
อืม
พอไหมล่ะคงไม่พอหรอกมั้งพี่เนี่ยให้หนูได้นะเป็นพันก็ได้พี่มีตังนะแล้วก็ส่งหน้าบุ๊กแบงค์มาให้ดูด้วยฮะคุณผู้ชมว่านี่ ถ้าอยากได้เกิน หนึ่งพัน หรือ สองพันห้าร้อย เนี่ยนะ พี่มีสมุดบัญชีธนาคารส่งให้หนูดูเลย อาร์มก็บอกเฮ้ย
ค่ะ
ไม่น่าจะใช่แล้ว ไม่น่าจะได้การแล้วงานแบบเนี้ยน่าจะเป็นการแบบเฮ้ยแบบเนี้ยพระศาสนามันเสื่อมเสียชื่อเสียง
อืม
แล้วบอกจะมาห้องมาให้การเพื่อจะขอเลขดู แล้วก็แลกขอแม่ไม่รู้จะไปฉันน้ำปานะที่ไหน จนสุดท้ายอาร์มก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลองฟังเสียงอาร์มดูฮะบอกไม่น่าเลยอยู่ในพระเหลือง แล้วก็เคยเห็นกันด้วยนะว่า พระรูปนี้เคยมาจำวัดอยู่ใกล้ๆของบ้านน้องอาร์มแล้วก็เคยเห็นหน้าค่าตากันลองฟังเสียงอาร์มดูฮะ
รู้จักกันในเฟซครับ
อืม
แต่เคยเห็นหน้าเคยอะไรนั้นก็ไม่คิดว่าเขาจะมีอะไรก็อยู่
อืม
พอคืนนั้นน่ะมันประมาณช่วงประมาณสองทุ่มครึ่ง
ครับ
เขาก็ทักมาว่าอยู่กับใครทำอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ก็คุยก็คุยพอนั้นเขาก็เริ่มแบบว่าคุยออกทางแบบลามกอย่างเงี้ยครับ
อืม
ส่งข้อความมานัดเจอได้ไหมข้อดูได้ไหมข้อได้ไหมจะให้ตังค์พันหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม อืมอืม
แล้วผมก็ตกใจตอนแรกผมก็ตกใจเขาเลยว่า
อืม
นี่เจ้าตัวตกใจค่ะ แล้วก็ไปถามตำรวจที่โรงพักนะคะ บอกพี่พี่ตำรวจทำอะไรได้บ้างผมกลัวผมตกใจ คุณผู้ชมวันนี้น้องเตอร์เดินทางไปที่วัดดังกล่าวที่บอกว่าพระรูปนี้จำพรรษาอยู่ เจ้าคณะกับเจ้าอาวาสบอกไม่ต้องมาถามอ่ะจับสึกไปแล้วเมื่อวานนี้
อ้าว
ก่อนที่จะเป็นข่าวซะอีกคุณผู้ชมคะเราเลยเดินทางไปเจอกับทิศแล้วกันเนาะทิศสังวรสี่สิบสองแล้วค่ะแล้วอุ้ยตายแล้วคุณสังวรบอกผมไม่ได้เป็นคนพิมพ์หาอาร์มแต่แบบหลวงพี่เออไม่ใช่หลวงพี่ทิศทิศแต่รูปในโปรไฟล์กับ Facebook อ่ะเป็นคุณนะเขาบอกโอ้รูปเนี้ยถ่ายตั้งนานแล้วน่าจะมีคนปลอม Facebook ของผมไปแชทหาผมไม่ได้รู้จักอาร์มเพราะฉะนั้นไม่ได้ผมแน่นอนและถามว่าอ้าวแล้วสึกเนี่ยเพราะอะไรบอกอ๋อก่อนหน้านี้เป็นพระอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็มีปัญหาการเรื่องสอนหนังสือไม่ใช่เรื่องที่มีข้อความแชทปริศนาไปขอดูดวงหนุ่มพิการแน่นอนค่ะ
อ่า
จริงมันใช่แชทเราไหม
ไม่มีแค่ผมเป็นพระสังวร
อืม
เขตไหวครับ
อืม
ก็คือนักราชมันไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่เฟซบุ๊กผมครับ
อ๋อ
แต่รูปโปรไฟล์ก็คือถ้าบอกไอ้รูปเนี้ยมันก็เป็นรูปผมก็คือผมต้อนหนังสือแล้วเนี้ยผมจุดทูป
อืม
ท่ายมานานแล้วที่พระที่วัดทุ่งแฝกครับ
เออ เออเขาอาจจะเป็นเฟซปลอมอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม ก็ผมก็ไม่รู้ได้ครับ
ประสงค์จะสึกเองหรือว่าไง
ก็คือถ้าบอกว่าไอ้มันไม่ใช่เรื่องไอ้นี้หรอกครับ เกี่ยวกับตั้งแต่ที่ผมต้อนหนังสืออะไรต่ออะไรก็
อ๋อ
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องทงเรื่องแชทครับ
ไม่เกี่ยวอืมคือเขาประสงค์ให้เราสึก
ครับ ครับ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเขาไปแสดงความบริสุทธิ์ใจที่โรงพักว่าไม่ใช่จริงนะคะ
นี่ เอออ่ะ
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full เอช ดี สามสิบสี่ เอช ดี App โหลดฟรี โหลดเลย